สวัสดีครับทุกท่านมาเจออาจารย์โชว์นะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับคุณพิธาที่ลาออกนะครับ จากหัวหน้าพรรค เพราะว่าประเทศไทยต้องเดินหน้าต่อนะครับจำเป็นที่จะต้องมีผู้นำฝ่ายค้านได้แล้วเพราะตอนนี้มันก็นานเกินไปที่ ตอนเราต้องมารอลุ้นอีกว่าใครจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน และทีนี้มันก็สืบเนื่องไปถึงคนอื่นด้วยสิครับ ปกติแล้วเนี่ยคุณพิธาเองเนี่ยถูกศาลนะครับ สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนก็คือไม่ได้มีหน้าที่เป็นสสชั่วคราวนะครับนี่ตัดสินใจที่จะลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อให้คนอื่นมา พอพอถ้าจะรับฝ่ายค้านปุ๊บเนี่ย ปัญหามันจะไปตกอยู่ที่ หมออ๋องนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าได้เป็นนะครับถ้าได้เป็นประธานเออเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะพูดตรงๆว่ามันจะต้องมีตัวแลก การแลกครั้งนี้ก็อาจจะหนักใจนิดนึงแต่ก็ต้องทำใจครับ เพราะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยคือหมออ๋องก็ก็มาจากพรรคเพื่อไทยด้วยที่ยกมือสนับสนุนให้เป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง ถ้าหมออ๋องจะหลุด ตามกฎหมายด้วยนะไม่ใช่ว่าหลุดแบบ จำใจ เออมันต้องจำใจลาออกครับไม่ใช่ว่าหลุดแบบไป อยากออกเองก็ออกเนี่ยไม่ใช่ครับกฎหมายมีระบุชัดเจน ว่าถ้าเผื่อ พรรคใดที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านจะต้องไม่มีบุคคลที่เป็นประธานสภารองประธานสภาหรือครม.ในนั้นก็มีกฎหมายระบุชัดเจนจึงเป็นส่วนที่บีบพอสมควร ก็ด้อมตอนนี้ก็ อาจจะ กรีดกรีดกันนิดนึง เนื่องจากว่าในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง และและสิ่งที่ตามมาตอนนี้คือคนเสื้อแดง คนเสื้อแดง เขาจับมือกันกับเสื้อเหลือง ซึ่งวันนี้ก็ไปให้กำลังใจหมอชลน่านมีทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดง ท็อปนิวก็มานะครับ ทุกทุกทุกคนได้เห็นในตามสื่อต่างๆแล้ว นะแล้วทีนี้ ถามหน่อยว่าแล้วพรรคการเมืองพรรคอื่นๆเนี่ย ที่เจตนาที่จะบอกว่า จะสู้ต่อทางการเมืองแล้วตัวเองไม่เสียสละเลยเนี่ยจะได้ไหม ในใจเอาไว้ทั้งสองไม่ได้ นอกจากคุณ จะยอมขัดกฎหมาย ก็ต้องเด้งครับพอพอถึงได้โปรดเกล้ามาผู้นำฝ่ายค้านยังไงก็ต้องเด้งครับ เด้งออกอัตโนมัติเลย ทักทายทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ช่วยกัน ติดตามอาจารย์โชว์ทั้งในเพจและก็ใน YouTube นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยที่รับชมรับฟัง วันนี้นะไปที่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้เจอเพื่อนๆอย่างที่บอกแล้วก็มี พี่เคสามถุยมีพี่กุ้งทุ่งแตก แล้วก็ผมอาจารย์โช รอวันที่สามสิบอีกวันหนึ่ง ว่าเราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการทีมเสื้อแดงเราวันนี้ก็นั่งกินอยู่ร้านอาหารของน้องไบร์ทชินวัตรนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ เปลี่ยนใจจากการต่อสู้แบบเดิมๆที่คอยที่จะไปวิ่งอยู่ในม็อบ ก็มองดูแล้วมันไม่ใช่ทางออก ทางออกประเทศจริงๆคือการจับมือกัน คือการ รักษาผลประโยชน์ของประชาชนทุกคนครับ ทำเพื่อประชาชนสร้างบ้านเมืองไปด้วยกันไม่ต้องขัดแย้งกัน ก็อยากจะฝากไปถึงน้องๆด้อมส้ม น้องๆด้อมส้มให้ให้ต้องคิดให้มากๆเพราะว่าไม่ใช่ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดของคุณจะจะไขว่คว้าทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ นะครับอย่าไปฝืนชะตาอย่าไปฝืนการลิขิต เพราะว่า มันจะทำให้ตัวเองเสียความรู้สึกเปล่าๆปกติแล้วมันไม่มีใครปล้นไม่มีใครวิ่งราวอย่างที่ไปกล่าวหานะครับแล้วก็นายกก็มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเช่นกัน ทุกคนนะครับในสภา ห้าร้อยเสียงก็มาจากประชาชนเรียบร้อยแล้วเพราะได้เลือกตั้งกติกาเดียวกัน ในเมื่อคุณยอมรับกติกานี้แล้วคุณร่วมที่จะเดินไปในกติกานี้ คุณก็ต้องทำใจครับ เหมือนคุณพิธานี่ก็ต้องชื่นชม ชื่นชมว่าตัดสินใจครั้งนี้คือการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วแหละ เพราะว่าถ้าถ้ายังฝืน ถ้ายังเล่นเกมการเมืองขัดอยู่อย่างเงี้ย ผมมองดูว่าความเข้มแข็ง ของรัฐเอ่อของสภาเรา ซึ่งมันต้องมีการตรวจสอบด้วยแล้วก็มันต้องมีหัวหน้าฝ่ายค้านด้วย ผู้นำฝ่ายค้านจะต้องมีความเข้มแข็งและมีความรับผิดชอบในหน้าที่ คุณก็จะเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่ได้เป็นนายกแล้วจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อขัดขวางก็ไม่ได้ ทำถูกแล้วครับคุณพิธา
ติ๊กจะซนดิวะติ๊ก
ถูกแล้ว
ทำไมไม่ใส่รองเท้า
โอเคนะครับวันนี้
ตีนได้
ต้องขอบคุณนะครับทุกท่าน
มานี่ ฮัลโหลครับอันนี้เบอร์ใคร
บ๊ายบาย
อ๋อเจ้าครับ